นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ฟิล์มกระจกรถยนต์หน้ารถก็เป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่ง เมื่อเราจะต้องขับรถตามรถบรรทุกหิน ดิน ทราย หรืออาจจะมีเศษหินกระเด็นมาใส่ที่กระจกบานหน้ารถยนต์ของเรา ซึ่งแน่นอนเรื่องแบบนี้เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้เลย วันนี้ Car of Know จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับฟิล์มใสที่ป้องกันรอยสะเก็ด ซึ่งจะป้องกันได้ขนาดไหนนั้น ไปดูกันครับ ฟิล์มที่ป้องกันกระจกร้าว ไม่ว่าจะเกิดจากสะเก็ดหิน หรือเกิดจากสิ่งของที่เข้ามาปะทะกับกระจกหน้ารถยนต์ของเรา จะมีหนึ่งประเภทเท่านั้น ซึ่งเป็นแบบโพลีเอสเตอร์ที่มีความหนาถึง 4 มิล เพื่อลดความเสี่ยงกระจกมีรอยและแตกร้าวได้ นอกจากนี้เมื่อติดฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหินไปแล้ว ยังสามารถมองทัศนวิสัยได้อย่างปกติ สะอาดตาและไม่ตัดแสงอีกด้วย ซึ่งรถทุกคันก็สามารถติดได้ ถ้าเทียบจากเมื่อก่อนส่วนใหญ่จะเป็นรถยุโรปเท่านั้น หลายคนอาจสงสัยหรือไม่ว่า การที่ติดฟิล์มธรรมดาทั่วไป และการติดฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหิน มีความแตกต่างกันหรือไม่ แน่นอนว่ามีความแตกต่างกันแน่นอน ซึ่งฟิล์มกรองแสงทั่วไปจะมีความทึบ และมีการติดฟิล์มจากด้านในรถ แต่ฟิล์มกันสะเก็ดหินจะเป็นการติดตั้งฟิล์มจากภายนอกเพื่อป้องกันหินที่มาโดนกระจกรถยนต์ ข้อดีของการติดฟิล์มสะเก็ดหิน 1. ป้องกันกระจกแตกร้าวได้ 2. ป้องกันแสง UV และ 3 สามารถป้องกันอุบัติเหตุหรือสิ่งต่างๆที่มากระทบกระจกหน้าอย่างจัง